สวัสดีครับ กับผม eviewwy ก็กลับมาพบกับเกม Path of Exile อีกครั้งครับ สำหรับวันนี้ก็ จะเป็นคลาสสุดท้ายนะครับคลาสสุดท้ายของทั้งหมดแล้ว นั่นก็คือ scion นั่นเองสำหรับ scion เนี่ย มีความพิเศษอยู่หลาย ๆ อย่างเลยครับสำหรับ สายอาชีพนี้ แต่สำหรับ subclass ของสาย scion จะมีเพียงแค่1 subclass เท่านั้นนั่นคือ Ascendant ซึ่งมันเป็น subclass ที่เหมือนเป็นการรวมเอาทั้ง 6 อาชีพเนี่ยมาอยู่ใน อาชีพเดียวกัน แต่มันมีข้อแม้นะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีทั้งหมด 6 อาชีพ แต่เราก็ เลือกได้แค่อาชีพเดียวครับทางที่จะไป ในการเล่น scion ในเกมนี้ถ้าให้ผมอธิบายเกี่ยวกับ skill ทั้งหมดที่เราจะเล่นเนี่ย มันเยอะมากเลยครับ เพราะว่า scion มันเป็น คลาสที่แบบเหมือนเป็นคลาสสายกลางครับ ว่ามันไปได้หมดได้ทุกทางเลยอะ เนี่ย ในของ class scion เนี่ย ถ้าคุณสังเกตเห็นเนี่ย มันไปได้หมดเลย ซึ่งจมมันไปได้ทั้งสายเวท สายธนู สายระยะประชิด สาย projectile สายเลือด สายโอ้เยอะครับ ทีเนี้ย ถ้าเป็นสมัยก่อนเรื่อง scion เนี่ย เราจะไม่ดูเรื่อง subclass เราจะเล่นอะไรเราก็เล่นเลย ซึ่ง มันเล่นได้หมดครับสำหรับ scion เนี่ย ไปได้หมดเลย เพราะว่ามันสามารถโยง มาหา Shadow Ranger Murderer อะไรพวกเนี้ยคือไปได้หมดเลย แต่พอเริ่มมี subclass เข้ามาเนี่ย มันทำให้เราเนี่ย ต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนครับว่า เราจะเล่นสายไหน ซึ่งความพิเศษของ subclass ของ scion อันนี้ Ascendant ก็คือเมื่อเราอัพ สายอาชีพ สายหนึ่งนะครับ ที่เราจะไปเนี่ย skill ที่เราอัพเนี่ย เราสามารถอัพของสายนั้นได้ทันทีเลย คือมันจะกระโดดไปหาได้ทันทีเลย อย่าง ผมจะยกตัวอย่างง่าย ๆว่า อย่างสมมุติเราอยากจะมาอัพ Murderer ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนโอเค เราจะต้องมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราต้องลงมาทางนี้ลงมาทางนี้ มาทางนี้ปั๊บอ่ะเราถึงจะมา Murderer ได้ แต่สำหรับ scion ถ้าเราเล่นไปถึงระดับ Cruel เราถึงจะอัพได้ครับนี่ฮะมันต้องอัพผ่านมาทางนี้ก่อน อันนี้คือ Murderer พอ Murderer นี่เรายังอัพไม่ได้เห็นไหมฮะ เรายังอัพอะไรไม่ได้เลย ซึ่งเราต้องผ่าน Cruel ก่อน เพื่อที่จะมาให้ อัพปลายแถวของมันได้ ซึ่งก็มีทุกอาชีพครับนี่ครับเป็นปลายแถวของทุกอาชีพ อย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างของ Borderer ถ้าผมมาอัพตรงนี้ปั๊บ ผมจะอัพได้เลยนะฮะเราจะกระโดดมาทาง Borderer ได้เลย ซึ่งมันเป็นความสามารถพิเศษของสายอาชีพนี้เลยครับ ว่า เราไม่ต้องเสียเวลาที่จะเดินทางไปหามันได้อย่างยาวไกล ไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบโอ้โหเราจะไปทีอย่างเราอยากจะมาตรงนี้ เราอยากจะมาสุดนี่ โหเราต้องอัพยังไงครับลงมาโอ้โหอีกไกลเลยแล้วมันทำให้เราเสีย point ต่างๆไปอย่างเปล่าประโยชน์แต่พอเรา เลือกที่จะมา Ranger นี่ฮะมา Ranger เราสามารถกระโดดมาตรงนี้ได้แล้วเราได้ point ของ Ranger ทันทีเลย เป็น point แรกๆเราก็ไปได้ยาวเลยครับไปได้ยาวได้ยาวเลย ไม่จะทำให้เราไม่เสีย point ไปโดยเปล่าประโยชน์ด้วย สำหรับสาย scion นะฮะส่วนวิธีการอัพ อย่างที่ทราบว่าความพิเศษของมันนะครับก็คือ scion เนี่ย มันเป็นเสมือนคือ 2N1 ก็คือ 2 อาชีพใน 1 เดียว พอมา subclass อันนี้มันเลยมีความพิเศษของมันก็เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูแล้วกันครับว่า มันมีอะไรบ้างแล้วมันเหมาะกับการเล่นอาชีพเล่น skill อันไหน scion การที่ point จะตันก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอัพมาได้ทาง1สายและ อัพมาได้ทาง2สายนี่ฮะ สายที่3จะอัพได้แค่นี้เราจะมาไม่ได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าสายที่3เราจะเลือกว่าเราจะไปปลายแถวเขาหรือว่าเราจะเอา point มันสามารถเลือกได้ครับซึ่ง บางคนอาจจะแบบเอ๊ะผมเล่น Witch ผมไม่ต้องไปปลายแถว Witch ก็ได้เพราะว่ายังไง ผมเล่น scion ผมก็ไป Witch ได้เหมือนกันเนี่ยผมก็โยงไปทาง Witch ได้เหมือนกันโอเคเราก็จะได้ประหยัด เรื่อง point ในการก้าวกระโดด แต่จะได้เรื่องการอัพ stat มาแทน ซึ่งถามว่าคุ้มไหมเหรอผมว่ามันก็อยู่ที่เส้นทางที่เราจะไปด้วยแหละ ซึ่งถ้าเราเล่น Witch แล้วเราไม่อยากก้าวกระโดดแต่เรามาเอา point แทนก็คือ point อันนี้แทนซึ่งเราจะได้2 point อย่างเงี้ยฮะมันจะมีเห็นไหมครับถ้าเป็น point หลักจะ40แต่ถ้าแบ่งกันคือจะ20 20นี่ฮะหรือว่าเราจะมาทางนี้ก็ได้เพราะถ้าเราเล่น Witch Strength กับ Dex เราจะไม่ค่อยพอ อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราเล่นอย่างนี้แล้ว Witch เราก็มาทางนี้เลยแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนปาร์ตนิดเดียวปุ๊บก็ถึง Witch แล้วที่เหลือเราก็กระจายไปของเราเองยังไงก็ได้แล้วแต่เพราะหรือบางคนเล่นสายโล่ สายโล่เขาอาจจะลงมาทางนี้ ซึ่งอาจจะมาแวะเจอตรงนี้ซึ่งถ้าเราเล่น scion เราขึ้นทางนี้เลยก็ได้เราก็ไปทางโล่ได้ มันเลยทำให้เป็นตัวเลือก ตัวเลือกใน point สุดท้ายที่เราจะเลือกคืออาจจะเลือกอย่างนี้ก็ได้ครับ หรืออย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้าไม่ได้อยากที่จะเลือกไปทาง ของสายอาชีพนั้นๆไม่งงนะครับหวังว่าคงไม่งงเรื่องการอัพ แบบนี้ หรือเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งถ้าผมจะเล่น Modeler ผมอัพ Modeler แล้วปั๊บ ผมอยากเล่น Juggernaut ปุ๊บ เอ๊ะอีกสายอาชีพหนึ่งผมเล่นอะไรดีนะถ้าผมอยากเล่น Duelist ผมก็ไป Duelist สมมุติเล่นแชมเปี้ยนละกัน ทีนี้ผมก็จะเหลืออีก2 point ถูกไหมครับ เหลือ2 point แล้วเราเริ่มที่ Scion แล้วเราก็มาดูว่า Modeler อยู่ตรงนี้ Duelist อยู่ตรงนี้ แล้ว Scion ยังไงเราก็อัพมาทางนี้อยู่แล้ว หรือเราจะอัพทางนี้ก็ได้เพื่อจะได้วงกลมเลือดใหญ่ ก็ไปได้หมดครับ เราลงมาทางนี้แยกเป็น2ทาง ในเมื่อมันแยกเป็น2ทางแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องก้าวกระโดด เราก็อาจจะเลือกอย่างนี้ก็ได้ครับ ทางสาย Modeler กับ Duelist มันอาจจะไม่ค่อยมี Int เราก็อัพ Int ไป Dex อาจจะน้อย เราก็อัพไปเห็นไหมฮะ มันก็หมดแล้ว อัพ2 point ที่เหลือก็คือจบแล้ว ก็สำหรับคนที่ไม่อยากก้าวกระโดดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าใครอยากก้าวกระโดดก็Duelist เราก็อัพไป Duelist แล้วเราก็มาอัพตรงนี้ได้เลย มันก็ โยกสามารถโยกได้ครับในการอัพ ทีนี้เรามาดู ทีละ skill กันว่า แต่ละอันมันมีความพิเศษยังไงบ้างใน สายอาชีพนั้นๆโอเค เริ่มแรกเลย เราเริ่มที่ Witch ก่อนเลยแล้วกัน สำหรับ Witch ก็เหมือนกันทุกอาชีพมี3 subclass ก็เริ่มที่ Necromancer คุณและ minion มี 4% ลดความเสียหายกายภาพ เพิ่มผลของ Offering Spell ก็คือพวก buff minion นะครับ Offering ต่างๆเนี่ย คุณและเพื่อนได้รับผลจากการไล่ออร่า คุณความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% 2% เพิ่มพลังโจมตีและความเร็วในการไล่ต่อจำนวนสุขที่ได้ซึมซับเข้าไปในทันที จากข้อมูลนี้ก็เป็นสายปลุกเสกนะครับ ก็มันก็จะยก ผลของสายปลุกเสกออกมาไม่เยอะมากเหมือน คลาสหลักของ Necromancer สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่า Scion มันเป็น 2 in 1 2 ใน 1 ก็คือ เราจะเลือก มาทางนี้ pure ๆ ซึ่งผมว่าถ้าคุณจะเลือกไปทาง pure ๆนะ ผมว่าคุณอย่าเล่น Scion เลย มันไม่เหมาะ ไปเล่นสายอาชีพที่มัน เน้นไปที่อาชีพหลักอันนั้นเลยดีกว่า แล้วคุณ จะได้ point ค่อนข้างที่เต็มประสิทธิภาพมาก อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูคร่าวๆครับว่า Witch มันยกอะไรมาบ้างNecromancer ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดู Occultist เพิ่มโล่พลังงานสูงสุด 20% ฟื้นฟู 1% ของโล่พลังงานต่อวิ ศัตรูของคุณมีคำสาปป้องกัน Chaos 15% ลบ 15% เมื่อคุณฆ่าศัตรูที่ถูกคำสาปจะเพิ่มความเสียหาย 20% เป็นเวลา 4 วิOccultist ก็ยกมาประมาณเท่านี้ ก็ดูแล้ว Occultist ยังไม่ค่อย ขี้เหร่สักเท่าไหร่นะสำหรับสายนี้นะ ถ้าคนจะเล่นยังจะเล่นชอบ Scion ที่แล้วไป Occultist ก็ผมดูแล้วเหมือนมันจะไปเหมาะพวก Cyclone Discharge เลยอะอันเนี้ยสายโล่พลังงานเลยอะ ซึ่ง ก็โอเคนะ มันยังไปได้อยู่สำหรับ Occultist แล้วก็อันสุดท้าย Elementalist ลดความเสียหายจากธาตุที่ได้รับลง 4% ความเสียหายเจาะทะลุ 5% ของความต้านทานธาตุศัตรู ได้รับ Elemental Conflux 4 วินาที เมื่อคุณสังหารศัตรูที่เป็น Rare หรือ Unique เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ ถ้ามันเป็นสาย Witch โดยตรงเนี่ย มันจะไม่มีนะไอ Rare และ Unique เนี่ย แต่อันนี้คือ มันเป็นข้อยกเว้นว่าสถานะนี้จะติดได้ก็เมื่อเราฆ่าศัตรูที่เป็นชื่อเหลืองหรือชื่อส้มเท่านั้น เพิ่มความเสียหายเมื่อเปิดใช้งาน golem แต่ละตัว 30% Elementalist ผมว่าถ้าไปทาง Witch นะ เล่นไปทาง Witch เถอะ ผมว่าดีกว่าเยอะเลยที่จะมาเล่น Scion แล้วไป Elementalist เนี่ย เพราะว่า Elementalist ถ้าไปทาง Witch รู้สึกว่า golem จะเรียกได้ 2 ตัวด้วย จะ work กว่าครับ เท่าที่ผมดูนะ ก็ลองวิเคราะห์ดูกันครับว่า Scion ในสายของ Scion เนี่ยที่จะไป Witch มันยกมาแค่เนี้ย มันคุ้มค่าแล้วหรือยัง บางคนอาจจะชอบนะ ก็แล้วแต่ละกัน ทีนี้มาดูอันที่ 2 คือ Shadow Assassin โอกาส critical 1% บวก 40% โจมตีคริแรงขึ้นอยู่กับศัตรูที่มีพลังชีวิตเต็ม โอกาสที่ได้รับ power charge ในการโจมตีศัตรูที่มีพลังชีวิตเต็ม 10%คุณโจมตี critical ทำให้เกิดการเลื่อนไหล รู้สึกว่า Assassin นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ เพราะว่าโจมตี critical รู้สึกของสายอาชีพ ของอาชีพ Assassin เลยอะ จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น Culling Strike นะ ไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเป็น Shadow Assassin ในสายอาชีพหลัก ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ นี่ครับ การโจมตี critical มี Culling Strike แต่ Scion มันกลายเป็นการโจมตี critical ถ้าเป็น Assassin ของ Scion คุณโจมตี critical ทำให้เกิดการเลื่อนไหลแทนนะครับ ก็ มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปครับสำหรับ Assassin แล้วก็ Saboteur ที่เป็นสายกับดักของ Shadow นะครับ Saboteur เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู cooldown เมื่อโยนกับดัก 20% โอกาสที่จะสร้างกลุ่มควันเมื่อวางทุ่นระเบิดหรือโยนกับดักออกไป 20%เพิ่มความเสียหายต่อกับดักแต่ละอันที่ทำงาน 5% ความเสียหายการ เจาะการป้องกันธาตุ 6%เมื่อระเบิดทุ่นอ๋อนี่เมื่อระเบิดทุ่นนะ ไม่ใช่กับดัก ก็สำหรับสายกับดัก scion ผมว่า ไม่ work เลยอะเท่าที่ผมดูนะ ผมว่าไม่ work เลย ก็ถ้าจะเล่นสายกับดักจริงๆ ผมว่าไป Shadow เหอะ ไป Shadow ดีกว่า และอันสุดท้ายครับ Trickster เพิ่มอัตราฟื้นฟูพลังชีวิต mana และโล่พลังงานเมื่อคุณฆ่าศัตรูที่มีผลของ Damage Over Time ของคุณ 30% อันนี้ต้องเป็น Damage Over Time นะ ถึงจะมีผล เพิ่มความเสียหายในขณะที่โล่พลังงานไม่เต็ม 20%แล้วมันก็เขียนซ้ำอีกทำไมก็ไม่รู้ เพิ่มอัตราฟื้นฟู mana 100%ถ้าคุณใช้งาน Movement Skill เมื่อผ่านไป 4 วิ สำหรับสาย Trickster ก็จากที่ผมดูนะ ถ้าเป็นอาชีพหลักของ Shadow เนี่ย มันเป็นสายที่เกี่ยวกับ movement speed เอ้ย movement skill สักส่วนใหญ่ แต่อันนี้ดูแล้วเหมือนมันเป็นการเอามาผสมของ damage over time ด้วยก็ ผมว่าก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ skill ที่เป็น damage over time แล้วมันมี moving ด้วยมันก็ไม่ค่อยมีนะ นอกจากว่าเราจะทำให้มันติดสถานะซะมากกว่า ผมว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะที่จะมา Trickster อ่ะ หรือว่า ใครมีชีพแปลกๆก็ลองดูแล้วกันครับ แต่ผมคำนวณดูแล้วก็ ไม่น่าจะ work สักเท่าไหร่นะ ทีนี้เรามาดูของ Ranger Ranger ก็เริ่มแรก Pathfinder เพิ่มการชาร์จของขวดที่ได้รับขึ้น 50%เพิ่มความเสียหายเมื่อได้รับผลของ Flag 25%โอกาสหลีกเลี่ยงการถูกแช่แข็งช็อตเผาไหม้และเลือดไหล เมื่อได้รับผลของ Flag 50% ลดความเสียหายทุกธาตุเมื่อได้รับผลของ Flag 10%สำหรับ Pathfinder ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเล่นสายกดขวดเลยนะเนี่ย แบบบางคนอาจจะเล่นแบบ Witch เนี้ยอาจจะไป Elemental List แล้วคุณเล่นกดขวดด้วย คุณก็มา Pathfinder ได้ก็ โอเคเลยถ้าจะเล่นกดขวดไปด้วยฮะเพราะว่ามันเอื้อหนุนได้ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับอันนี้ก็ลองวิเคราะห์กันดู ทีนี้มา Dead Eye โอกาส projectile เจาะทะลุ 30% โอกาส 15% ทำให้ศัตรูเลือดไหลเมื่อโจมตี projectile สร้างความเสียหายให้กับศัตรู 30% ตามระยะทางที่ยิงออกไป skill ยิง projectile เพิ่มขึ้น1 projectile Scion projectile เด็ดมาก ผมอ่านดูแล้วนะ ของ Dead Eye อ่ะ ซึ่ง โอเคอ่ะ ผมว่าโอเคเลยอ่ะ เพราะว่า ในสมัยก่อนเนี่ย scion เนี่ยคนจะเล่นสายเกี่ยวกับ Spectre Throw ก็คือสายปาดาบนั่นแหละ คนจะเล่นสายนี้กันค่อนข้างเยอะครับ ในสมัยก่อนพอมาสมัยนี้ก็อาจจะเริ่ม หายลงไป เพราะว่ามันมีเรื่อง subclass เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็เท่าที่ผมดูนะ เล่น Dead Eye ยังพอโอเคอยู่นะครับสำหรับสาย projectile ทั้งหลาย เพราะว่ามันยังมีเพิ่ม projectile ขึ้นมาให้อีกหนึ่งด้วย โอเคนะ โอเคเลย สุดท้ายครับ Rider โอกาส 25% ที่จะไม่ติดสถานะผิดปกติต่างๆ โอกาส 10% ในการหลบหลีกโจมตี โอกาส 10% ได้รับ Frenzy Charge เมื่อสังหาร คุณจะได้รับ Onslaught ในขณะที่มี Frenzy Charge เต็ม Rider ก็ออกแนวเหมือนประมาณว่าเป็นทางเลือกที่ 2 ครับ สำหรับสายอาชีพที่คุณจะเล่นไปทางสายอื่น อย่าลืมนะครับว่าเราเลือก Dead Eye แล้วเราเลือก Rider ไม่ได้นะฮะ เราต้องเลือกเอา ถ้าเราเลือก Dead Eye และ Rider ได้ผมว่าคนเล่นกันบานครับ เพราะว่ามันได้ในสายอาชีพเดียวถึง 2 อันเลย มันจะดูโกงเกินไปฮะ ก็เหมาะสำหรับ คนที่อยากเล่นสายหลบอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาทางนี้ได้เล่นโจมตีของ Duelist แล้วก็มาเอาหลบของ Ranger ก็ได้ ก็ตามแล้วแต่ประยุกต์ของเราเลยครับ ก็จบแล้ว Ranger ทีนี้มาดูของ Duelist Duelist ยกมาก็มี Champion โอกาส 10% ที่ได้รับ Fortify เมื่อโจมตีระยะประชิด โอกาส 20% ที่ยั่วยุเมื่อโจมตี คุณและเพื่อนที่อยู่ใกล้เพิ่มความเสียหาย 15% เมื่อคุณมี Fortify ลดความเสียหายเมื่อถูกยั่วยุจากศัตรู 4% ก็เป็นออกแนวเหมือนว่าเราตีไปด้วยยั่วยุไปด้วยเนาะ ถ้าคนเล่น Scion แล้วชอบแบบกึ่งแท้ง กึ่งแท้งกึ่งตี ก็อาจจะเหมาะดีเหมือนกันนะสำหรับสายเนี้ย ต่อไปก็ Gladiator โอกาสบล็อกมีผลต่อเวท 30 โอกาสบล็อกเพิ่มเติม 3% โอกาสบล็อก โอกาส 15% ที่ทำให้ศัตรูเลือดไหลเมื่อโจมตี เพิ่มความเสียหายเมื่อคุณฆ่าศัตรูที่เลือดไหลเมื่อเวลาผ่านไป 4 วินาที 30% Gladiator นี้เป็นสายหลบเวท สำหรับอันนี้นะ หลบเวทแล้วก็โจมตีด้วยก็โอเคเลยนะ ใช้ได้เหมือนกัน อันสุดท้ายครับ Slayer มีสถานะ Culling Strike ทันทีเลย เพิ่มความเสียหายขึ้น 30% เมื่อสู้กับศัตรูประเภท rare และ unique ดูด 10% ความเสียหาย Overkill เป็นพลังชีวิต การโจมตีที่สร้างความเสียหายของคุณทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ในตอนที่พลังชีวิตของมันเต็มอยู่ ก็ถ้าเป็น Slayer ใน Duelist นะครับ มันจะต้องถือ 2 มือใช่ไหม มันถึงจะทำให้ skill นั้นเห็นผล แต่ถ้าเป็น Scion น่ะ เราถือด้วยมือเดียวก็ได้ แล้วเราได้ Culling Strike แล้วเราก็เล่นไปเลยครับ จะเล่นสายเวทหรือสายอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ามันก็ไม่ได้บอกนะครับว่า เป็นสายกายภาพ มันบอกแค่ว่าเพิ่มความเสียหาย ก็ เล่นเวทได้นะครับ แล้วเวทมี Culling Strike ค่อนข้างเด่นนะ ลองเอาไปคำนวณดูครับ Culling Strike ส่วนใหญ่ ที่ผมแนะนำนะ ต้องเป็น skill เกี่ยวกับ Damage Over Time อะไอ้พวกเนี้ยจะทำให้ศัตรูตายเร็ว มันจะตายเร็วเห็นผลเร็วฮะ แล้วก็มาดู Murderer Murderer เริ่มที่เชฟเทียนก่อน โอกาส 15% ที่จะลุกไหม้เพิ่มความเสียหายขณะที่คุณมีโทเทม 30% ได้รับ 15% ความเสียหายกายภาพเป็นความเสียหายไฟแบบพิเศษ เมื่อคุณฆ่าผ่านไป 4 วินาที เพิ่มอัตราฟื้นฟู 2% สูงสุดของคุณต่อวินาทีในขณะที่คุณเรียกโทเทม อันนี้ไปทางโทเทมไฟเลยนะ เท่าที่ผมดูนะ มันไปสายอื่นไม่ค่อย work อะโทเทมไฟเนี่ยเหมาะที่สุดละ เพราะว่ามันเพิ่มโอกาสลุกไหม้ skill ที่มันลุกไหม้มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่ skill ครับ มันก็จะมี flame เนี่ยแหละ แล้วก็อีกอันนึงที่เราเอามาเชื่อมกับ spell แต่ผมว่าเล่น flame มาดีที่สุดแล้ว ถ้าเราจะเลือกเล่นเนี่ยนี้นะ แล้วก็ต่อมา Juggernaut เพิ่มเกราะขึ้น 30% ไม่ติดสถานะหนาวสั่น โอกาส 10% ได้รับ Endure Charge เมื่อโดนโจมตี คุณไม่มีทางถูก stun ในขณะที่คุณมีจำนวน Endure Charge สูงสุด Juggernaut ผมว่า ไปทางอาชีพหลักดีกว่าครับ ไปทาง Murderer เลยดีกว่า แล้วเราเลือก Juggernaut เพราะว่าใน Juggernaut ของ Murderer เนี่ย มันเพิ่มเกราะ 2 เท่า แล้วมันเน้นไปทางป้องกันโอเคอะเน้นโจมตีป้องกันคือโอเคเลยอะแต่อันนี้คือเขายกมาแค่ส่วนหนึ่งผมว่ามันก็ยังไม่ work นะผมยังไม่ work เท่าไหร่อะอันสุดท้ายครับ Berserker รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% เพิ่มความเร็วในการโจมตีและการไล่ถ้าคุณถูกโจมตีด้วย Savage 25% เมื่อผ่านไป 4 วินาที ความเสียหาย Berserker มากขึ้น 10% 1% ความเสียหายที่ดูดกลืนเป็นพลังชีวิตเมื่อคุณสังหารในตอนนั้นอันนี้ก็ออกแนวประมาณว่าเหมือนมีดูดเลือดไปในตัว และ Berserker มันจะรับความเสียหายเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับสำหรับสาย Murderer แต่สาย Murderer หลักเนี่ย Murderer ที่เป็น Berserker อ่ะมันจะรับความเสียหายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น 10% แต่ว่า Berserker จะแรงขึ้น 40% ซึ่งถ้าเราชอบความแรงมากๆเนี่ย ผมว่าไป Murderer Berserker ดีกว่า อันนี้คือมันเป็นเหมือนแบบครึ่งๆกลางๆอะ Scion น่ะ มันเอาแบบครึ่งๆกลางๆมาผสมกัน มันก็เลยดูแบบ ไม่ค่อยไปทางใดทางหนึ่งอย่างเต็มประสิทธิภาพอะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันอัพได้2สายอาชีพคือ 2N1 ก็สำหรับบางคนอาจจะอยากชอบใน Berserker และชอบในอย่างอื่นเอามาผสมกันก็เล่นได้ครับไม่มีปัญหาก็ลองดูแล้วกัน อันสุดท้ายก็ Templar ครับ เริ่มที่ Hierophant ก่อน skill ในหมวกของคุณจะเพิ่มจำนวนสูงสุดโทเทม1แล้วใครเขาจะเอาไปไว้ในหมวก ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแฮะ เพิ่ม mana สูงสุด 25% ได้รับ 10% mana สูงสุดเป็นโล่พลังงานสูงสุดพิเศษ โอกาสที่จะได้รับ power charge เมื่อคุณวางโทเทม 20% Hierophant รู้สึกว่ามันจะไปเชื่อมกับไอ้เจ้าเชฟเทียนนี้เลยนะ ถ้าคุณจะเล่นอ่ะ หรืออาจจะเชื่อมเกี่ยวกับไอ้พวกนี้ก็ได้ แล้วแต่เลย คุณจะไปทางไหนก็ได้ เจ้า Hierophant นี้รู้สึกว่า ผมว่าเหมือนกับว่า skill ต่างๆจะเน้นไปทาง mana นะ มันทำให้เราจะต้อง อัพลูกแก้วอันนึงอะ ที่มันจะใช้ mana แทนอะอันนี้ก็ได้ครับ แล้วมันจะมีลูกแก้วอีกอันนึงที่ใช้ mana แทน ผมก็จำไม่ได้ละ ว่ามันเป็นลูกแก้วอันไหน มันจะอยู่ แถวๆนี้แหละ นะ ก็ลองหาดูแล้วกัน <laughs> เพราะว่าอันนี้ผมแนะนำเฉยๆสำหรับสาย Hierophant นะครับ Guardian โอกาสบล็อกเพิ่มเติม 3% ทุก 5 วินาทีจะลบล้างคำสาปและผิดปกติจากธาตุออกจากตัวคุณ คุณและเพื่อนได้รับ ผลความเร็วในการโจมตีไล่จากออร่าคุณ 12% คุณและสมาชิกที่อยู่ใกล้จะได้รับการแชร์ Power Frenzy และ Endu Charge อันนี้ 3 ลูกแก้วเลยที่จะเรามีการแชร์ Guardian ผมดูแล้วผมว่าคุณเล่น Templar เหอะ แล้วคุณไป Guardian ค่อนข้างที่จะ work กว่า เพราะว่าอันนี้เหมือนมันเป็นสายออร่าเลยนะสำหรับ Guardian อะ หรือบางคนอาจจะชอบ ที่จะได้แค่บรรทัดสุดท้ายเพื่อเอาไปผสมกับอันอื่นก็ได้เหมือนกันนะ ไม่ผิดเหมือนกัน ก็อยู่ที่แนวทางของคุณเลยครับ และอันสุดท้ายครับ Inquisitor เพิ่มความเสียหายทางธาตุขึ้น 20% ได้รับ 8% ลดความเสียหายธาตุเมื่อยืนอยู่ใน Consecrated Ground ที่ผมชอบเรียกไง Ground ก็คือที่มันเห็นไหมมันมีเงื่อนมันมีคำอธิบายครับ ว่า Ground เนี่ยคือเขาจะได้รับเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังชีวิตต่อวินาที เพิ่มโอกาส critical ต่อศัตรูที่มีสถานะผิดปกติจากธาตุ 120% เด็ดเหมือนกันนะ แล้วก็อันสุดท้าย 20% โอกาสที่จะสร้าง ground เนี่ยเมื่อสังหารศัตรูในระยะเวลา 8 วินาที Inquisitor ก็ ผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับเป็นสายที่แบบว่าเหมือนค่อยๆเดินกันไปอ่ะแล้วมันจะมีเป็นเหมือน พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์โผล่ขึ้นมาทำให้เราฟื้นฟูเลือดไปในตัวด้วยเหมาะสำหรับเล่นกันหลายคนเนาะอันเนี้ย Inquisitor ถ้าเราอยากจะเล่น scion นะถ้าเราจะเล่น Templar แล้วไป Inquisitor เนี่ย มันจะเพิ่มประสิทธิภาพได้ดีกว่านะสำหรับสายกาวเนี่ย ก็รวมๆแล้วผมว่าก็ประมาณนี้แหละสำหรับ scion ซึ่ง มันสามารถโอ้โหไปได้เยอะอะผมก็ไม่รู้มันจะอันไหนมันคู่กับอันไหนอะนะ เพราะว่ามันไปได้เยอะมากเลยอะมันแล้วแต่คนเล่นเลยครับว่าชอบแบบไหน อันไหนที่เหมาะอันไหนที่ไม่เหมาะเพราะให้มานั่งวิเคราะห์จริงๆก็โอ้โห ผมว่าเป็นวันมันก็ไม่หมดอะเพราะว่ามัน อาชีพหนึ่ง skill หนึ่งอาชีพหนึ่ง skill หนึ่งโอ้โหตายเลย นะก็แนวทางก็ดูหลักๆก็ประมาณนี้ครับ scion ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นอาชีพที่แบบว่า 2 in 1มันไม่เก่งไปทางใดทางหนึ่งไม่เหมือนพวกคลาสปกติที่มันจะแบบว่า support ให้กับ skill ของเราได้อย่างดีเลยในระดับหนึ่งอย่าง Ranger ก็ธนูก็ Dead Eye ไปเลยแบบดีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ครับ scion ก็หมดแล้วครับสำหรับอาชีพทั้ง 7 อาชีพ scion ก็เป็นศูนย์รวม ของสายทั้งหมด ก็เหลือแต่ว่าอนาคตว่ามันจะไปทางไหนบ้างก็ มารอดูกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปมาทั้งหมดก็ใครเพิ่งที่จะเคยดูอันนี้ก็ ย้อนกลับไปดูเก่าๆได้ครับเพราะว่าผมทำไว้หมดแล้วทั้งหมด 7 อาชีพ 6 อาชีพที่เหลือ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม บางข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยนะครับเพราะว่า บางอย่างผมก็ เหมือนมันยังเป็นของใหม่นะผมก็ยังไม่ค่อยรู้หมดเพราะว่าอย่างที่บอก scion เนี่ย พอ มาสายอันเนี้ยผมยังไม่เคยเล่นเลยเพราะว่า มันเก่งครึ่งๆกลางๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบนะ ผมชอบที่มันแบบ ไปทางอาชีพของเราเลยอะ ซะมากกว่าก็ อยู่ที่คุณเลยครับชอบก็เลือกเล่นเลยไม่มีผิดโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับเย้